Welcome to Fort Worth เมืองเนี้ยเป็นเมืองคาวบอย ทุกอย่างมันเป็นคาวบอยหมดเลยอะปื้มจะพาทุกคนไปดู Rodeo นะคะ เป็นการโชว์กระทิง เนี่ยมันคือกีฬาจริงๆอะวิถีคาวบอย Cattle Drive เป็นโชว์ประจำเมืองนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเขาวงกตนะคะ เดี๋ยวเราจะไป Omni Theater จะมีโดมสวยๆ เหมือนที่ลาสเวกัส สวยไหมคะ แต่ละเมืองที่ไปเนี่ยหาเด็ดๆมาให้เลย ขึ้นโคเชล่าได้เลย
กันฟินมากเลยปะ
ร้านเนี้ยดังมาก คนต่อแถวเยอะสุดๆ เป็น Real Tex-Mex Food โคตรน่ากินอะอูมามิเยอะมากพี่แพท กินได้เพลินๆอะมาถึงห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เตียงเป็นเหมือน queen bed 2เตียงนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพี่แพทเขาจะต้องนอนแยกกันนะคะ อันนี้ไม่ทราบถึงปัญหา ห้องใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็อันนี้ห้องน้ำดีอยู่ Welcome to Fort Worth ก็เป็นเมืองที่ปื้มอยากมามากๆนะคะ เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองคาวบอย เย็นนี้ปื้มจะพาทุกคนไปดู Rodeo นะคะ เป็นการโชว์กระทิงอะไรแบบนั้นอะซึ่งปื้มรู้สึกว่ามันไม่ได้หาดูง่ายๆนะคะ เขาไม่ได้มีทุกวันอะแล้วปื้มก็โชคดีพอดีที่ตอนประมาณทุ่มครึ่งเนี่ยเขาจะมีโชว์ ตั๋วก็ประมาณคนละ
30กว่าเหรียญมั้งมีหลายราคาแต่ว่าแพทก็เลือกไม่ต้องแพงมากไง
คือถ้าแพงมากคือไปอยู่บนตัวกระทิงไปเลย
เราซื้อเท่าไหร่นะ30กว่าเหรียญหรือ40จำไม่ได้แล้วอ่ะ
จำไม่ได้แต่ปื้มจำได้ว่า 2,000 ป่ะ
พยายามเลือกอันที่ถูกที่สุดข้าวแล้วเราจะไปกินข้าวกันนะคะเป็นร้านอาหารเม็กซิกันแต่ว่าคิวเขาบอกยาว
ร้านเนี้ยดังมาก คนต่อแถวเยอะสุดๆก็
แต่ว่าค่าแท็กซี่ที่นี่ไม่แพงนะที่เราจะไปอ่ะแค่ประมาณ6.91แต่ว่านั่งจากสนามบินมาก็คือสูงนิดนึงเพราะว่าเราใหญ่
ต้องใช้คันใหญ่ค่ะ อาหารที่ควรที่จะมากินที่นี่นะคะ จะเป็นแบบเม็กซิกันกับ เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ
Tex-Mex
เออ Tex-Mex คืออะไรนะ อีกทีได้ไหมลืมแล้วว่ะ
เท็กซัสกับเม็กซิกัน
เออ ใช่ ก็เป็นอาหารสไตล์ที่เราจะต้องลอง อาหารที่เราจะต้องกินนะคะ ก็คือ Texas Barbecue ที่นี่จะเด่นเรื่องเนื้อมาก ซึ่งไอ้ร้านเนี้ยที่ปื้มจะพาไป Joe's Tea
โจ ทีกาเซียอาหารที่เขาเห็นคนสั่งกันเยอะๆนะคะจะชื่อว่า
Beef Fajitas
จะมีทั้ง beef หรือว่า chicken แต่ฉันคิดว่าถ้ามาเนี่ยน่าจะต้องกิน beef น่าจะอร่อยกว่า
ใช่ใช่ใช่แม่มันฮิตมาก มันฮิตจริงๆ น้องปื้มบอกแล้ว ดูที่จอดรถเขาอะแล้วตรงนี้มีใช่ปะ ตรงนู้นก็มีโคตรเลิศอะ
A few moments later.
ได้เข้ามาแล้วนะคะ ดีใจมาก อันนี้แบบเราสองคนนะคะ ก็เลยได้รัดคิว เพราะว่าคนอื่นเขามากันแบบ 4 5 6 คน ตรงกลางจะมีน้ำพุ ร้านเขาจะมีความเขียวๆ มีความแบบร่มรื่นโหร้านใหญ่มาก เดินไกลจริง Thank you เย้ finally คือฝรั่งคนข้างหน้าปื้มเขาบอกว่ารอประมาณ 30 นาทีนะ แต่ถ้าเกิดเธอมีกันแค่ 2 คนก็จะได้โต๊ะเร็วกว่า เมื่อกี้คือถ้าปื้มไม่พูดนะว่าปื้มมี 2 คนคือเขาก็เดินผ่านไปแล้วโคตรโชคดีเลยที่พูดไปก่อน
แต่คนข้างหน้าแพรมาสองคน
ไม่ ตอนแรกอ่ะเขาจะต้องได้คิวปื้มเว้ย แต่ว่าเขาไปบอกกับคนที่จดคิวว่าเออมีเพื่อนฉันมาอีก
โอ้
2 คนเป็น 4 คน พอมันเป็น 4 คนเรื่องมันเปลี่ยนแล้วแม่ ร้านนี้เลิศไม่เลิศไม่รู้ แต่มี ATM ในร้านและรับเฉพาะเงินสดเท่านั้น
เราเงินสด
โคตรรวย ส่วนใหญ่คนที่มาเขาจะมากินเลี้ยงเพื่อนเจ้าสาว เขาก็จะใส่หมวกคาวบอยแล้วเป็น bride หรือว่าแบบมากินวันเกิดมากินวันครบรอบเขาก็ถามว่าอันนี้มากินใน
เป็นใน occasion อะไร
occasion ไหนหรือเปล่า แล้วก็เออไม่มี นี่อันนี้คือเขาจะเสิร์ฟให้ทุกโต๊ะเลยค่ะ อันนี้อร่อยเย็นๆ สดชื่นสดชื่น แต่ปื้มชอบกินกับโกกาโมเล่ที่สุด และปื้มคาดหวังกับโกกาโมเล่เขามาก แล้วก็ปื้มสั่ง dip เพิ่มด้วย sour cream กับชีส ถูกมากแค่2ดอลเองอะคือร้านเนี้ยเป็นร้านที่ดังมาก เพราะว่าเปิดมาแล้ว 90 ปี เปิดตั้งแต่ปี 1935 เป็นแบบ real Tex-Mex food ใครมาที่เมืองนี้ก็ต้องมาลองชิมร้านนี้นะคะ เพราะว่าดังที่สุดแล้ว และทุกคนสั่งมาการิต้านะคะ คนที่มารอ 90%กินมาการิต้าแล้วก็รอไปด้วยนะคะ ถือว่าอร่อยมากๆ คนไม่ดื่มแอลกอฮอล์แบบปื้ม กินก็อร่อยอะแล้วก็จากนี่นะคะ เราเดินไปที่โรดิโอ 10 นาทีนะคะโอ้น่ากินมาก
นายก็เลือกว่านายจะกินกับแป้งนี้หรือจะกินกับข้าวก็ได้
โกกาโมเล่อร่อย sour cream โอเคนะอร่อย
เนื้ออร่อย
เนื้ออร่อย
กับข้าวไม่ค่อยโดน
กินไม่ค่อยเป็นอ่ะแต่ว่าลองดูบอกตรงเลยว่าเมาอ่ะ
จริงเหรอ
เออ จริง วิธีกินคือการที่เราอ่ะเอาแป้งห่อกับสัตว์ต่างๆ แล้วก็ใส่เครื่องม้วนกินกินกินเหมือนเรากินโรตีสายไหมอ่ะแต่สิ่งที่ปื้มกินอ่ะคือผิด
กินอย่างไรไม่หมดอ่ะตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วว่ากินเลยมันเหลือเลย
แต่เนื้อสัตว์เขามีรสชาติมากเลยคือไม่ต้องปรุงเกลือเพิ่มปื้มชอบที่นี่มากเลย มันก็จะมีคนที่แบบขับรถวินเทจใส่บูทคาวบอยหมวกคาวบอยใส่เสื้อแบบแนวคาวบอยคาวบอยมันคือแบบวิถีชีวิตของคนจริงๆ มันคือ cowboy city จริงๆอะดูดิเขาแต่งตัวเหมือนเทเลอร์สวิฟเลยอะรองเท้าบูทแบบ sparkling อะเจ๋งเนาะพี่อะเนาะ
แล้วทุกคนเดินกินแก้วมันก็ต้องเลียขอบจริงๆนะ
จริงจริง
เลียเกลือ
ปื้มว่ามันอร่อยคนซื้อเป็นเหยือกอะนี่ปื้มออกมาแล้วนะคะ เห็นปะเขาจะซื้อมาการิต้าเป็นเหยือก แล้วก็มารอแถวแบบยาวมาก ทุกคนยาวจริง ๆ
แต่ว่าของเราพอมาคนน้อยอะรอประมาณ35 นาที
นี่ขนาดมาน้อยนะสองคนอะพี่แพทข้างหลังเขาบอกว่าปื้มเหมือนวงบอบอที่ร้องเพลงอาภัทถืออะ
เขาจะดูโรงแรมแถวนี้แหละแต่ว่าเขาคิดว่านอนในนั้นดีกว่าเฮ้ยถูกเขาอ่านมา
เนี่ยพวกอ่านมา
เขาขาย
มีโรงแรมชื่อว่า Hotel Tower สวย
วันนี้คืนหนึ่งหลายหมื่นอยู่แต่ว่ามีร้านอาหารข้างล่างชื่อเวส97
อันนั้นปื้มก็จดไว้ มันเป็นเมืองที่มีเสน่ห์นะเนี่ย ทุกอย่างมันเป็นคาวบอยหมดเลยอ่ะ อันนี้คือจุดที่ทุกคนต้องมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ปื้มจะมาถ่ายรูป มันจะแบบมีความคาวบอยสูงมาก ตายห่า
น่ารักมากเลยเนาะ
น่ารักมาก เท่าไหร่
749 เท่าไหร่20,000
700
กว่าบาท
แพงมาก รองเท้าคาวบอยไม่ถูกนะ คาวบอยแบบคาวบอยของแท้อะ
จริง
ทุกคนดูดิ มันสวยมากเลยอะ
หมื่นกว่าบาทรองเท้าคาวบอยแพง
429 ก็แพงอะ ทุกคนดูในร้านนะคะ ในร้านเขาก็จะขายของ ซึ่งแบบเสื้อก็ไม่ถูกอะเสื้อพี่แพทลองดูเท่าไหร่
15,000 15,000 16,000
15,000 แล้วเนี่ย
12,000
เฮ้ยเสื้อผ้าคาวบอยแพงอะเนี่ย ตัวนี้30,000ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาท
หมวกคาวบอยไปแล้ว6,000นะคะไม่ถูกนะคะ
แพงกว่าหมวกที่นายใส่อีกน้องแพทไอหมวกยี่ห้อเกาหลีอะเฮ้ยพี่แพทแล้วนี่คาวบอยยังไงอะ คาวบอยหน้าหนาวเหรอ
หน้าหนาวเหรอ
พี่แพทดู belt ดิ
โอ้มีของเด็กด้วยน่ารักจัง
ดีอะ
เฮ้ยแต่ถ้านายมานายควรซื้ออะไรกลับไปนะเพราะว่ามันเป็นเมืองคาวบอยจริงๆอ่ะ
เข้าใจก็ของแท้เลยอะ
เออ
อันนี้คือหมวกคาวบอยอย่างถูกต้องแบบ Wanna rock with Jay ขึ้นโคเชล่าได้เลย
ดอมแฮท
หมวกใบละเท่าไหร่ 4,000 5,000เนาะ
3-4 พันแล้วก็แพงกว่านั้นที่เบไม่อันนี้4,500
4,500ถูกแล้วนะ แม่ เอ้ยมีถูก มีแค่99 ดอล
แต่อันนี้มันเหมือนหมวกสานไงเข้าใจป่ะเราต้องใส่แบบนี้ถึงจะเป็นคาวบอย
เฮ้ย อันนี้คือแบบถูกต้องแบบหมวกปื้มคือดอยๆไปเลย เราจะซื้ออันนี้ค่ะสร้อย 29 ดอลส่วนหมวกปื้มว่าที่นี่ดัง คือเหมือนปื้มอะได้ยินที่เขาพูด มีแค่ 3 ร้านในเมืองเท่านั้นที่สามารถ customize ตามหัวเราได้ ทุกคนดูหมวกดิ มันเยอะมากเลยว่ะ มันสวยอะ ทุกคนฟังดนตรีเร็ว ทุกคนฟังดนตรี ได้ยินไหม คาวบอยมากเลยคาวบอยทั้งเมืองเลยค่ะ ทุกคน อันนี้นะคะที่น้องปื้มซื้อมาเมื่อกี้นะคะ พอใส่ปุ๊บแล้วก็ดูเป็นไหมดูเป็นนะ นี่นะคะที่ที่เราจะมาดูโชว์วันนี้นะคะ Stockyard Showcase โอ้ มีขาย cowboy hat ด้วย เห็นคนใส่หมวกยี่ห้อนี้เยอะมากเลยอะ เฮ้ย เปิดเพลง Country I was a queen I never meant to be แถวที่อะไรคะ
เท่ค่ะ
เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูที่นั่งปื้มกับพี่แพทนี่ที่นั่งตรงนี้ ตรงนี้ก็จะแพงขึ้นนิดหน่อยใกล้แล้วนะคะ อีกไม่กี่นาที แล้วปื้มไม่เคยดูอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตปื้มอยากดูแบบมากๆมากๆมากๆจริงๆ Don't believe it just watch oh เขากำลังแนะนำคนแข่งตัวเต็งอะจากทั่วอเมริกา เหมือนยืนเคารพเพลงชาติ สวยมาก เขาเริ่มจากขี่ช้าๆก่อนแล้วก็เร็ว
T-Rex, let's do it. Ride a bull. Seven, let's do it. Make some noise. Come Cowboy.
คนคือกติกาเนี้ยในการขี่บนหลังกระทิงอ่ะคือต้องอยู่ให้ได้8วิแต่ว่าพลังของวัวกระทิงเนี่ยมันมีพละกำลังที่แบบสูงมากคือตอนนี้ไม่มีใครอยู่ได้เกิน8วิเลย ส่วนใหญ่แล้วน้ำหนักอยู่ที่700ถึง900ก็ประมาณลด 1,000 อ่ะ
Make it tips, hurry, hurry, come on, help a cowboy. Any three legs, that's it. Thank you.
10 point Hard charging calf makes it work. Any three legs, clock ticking. What last night, look out.
ปลื้มดูชื่อว่า Calf Roping เป็นการโยนห่วงจับลูกวัวแล้วก็มัดสามขา ใครที่ได้เร็วที่สุดคือชนะ ซึ่งตอนนี้ทำได้เร็วสุดคือ 10 วิโคตรเลิศเนี่ยมันคือกีฬาจริงๆอะวิถีคาวบอยอะทุกคน ใช่ปะคือถ้าโยนแล้วแบบไม่โดนคอก็คือตัดสิทธิ์คนแข่งเยอะมากทุกคนมันคือการแข่งกีฬาแบบจริงจังอะต่อไปชื่อว่า Saddle Bronc เป็นการขี่บนม้าพยศให้ได้ 8 วิเหมือนเดิม เออเออเออโอ้โห แล้วต้องแบบจับข้างมือข้างเดียวโอ้ เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยสุดยอด โอ้ โอ้ โอ้เก่งมากอ่ะ ตรงนั้นคือที่นั่งกรรมการนะ กรรมการเขาจะให้คะแนน0ถึง100โดยแบ่งครึ่งดู performance ของม้าก่อนว่ามันดีดแรงแค่ไหน อีกครึ่งหนึ่งดูทักษะของคนขี่นะคะ ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ 77 ต่อไปนะคะ ชื่อว่า Barrel Racing จะเป็นของ Cowgirl มันจะมีถังอยู่ 3 อัน หมุนรอบถัง 3 อัน ถ้าเกิดถังล้มต้องบวกอีก 5 วิบวกเพิ่ม
Pick up that 5-second speedy ticket, third turn, all in,
นี่ 14 เห็นปะตอนแรกเขาได้ 14 วิ แล้วเขาทำถังล้ม ก็เลยต้องบวกอีก 5 ก็เลยเป็น 19 Who let the cows out?
Round and round she goes, where she stops, nobody knows.
อันนี้เขาจะให้เด็กๆจับวัว อันนี้แก่เปล่า มันสนุกมากเลยอ่ะ มันมีหลายอย่างมากๆ มันทำให้ปื้มเปิดโลกอ่ะ ประทับใจมากๆ แล้วถ้าเกิดใครมาที่นี่นะคะ อย่าลืมมาดูเหมือนที่ปื้มดูนะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนหนึ่งใน entertainment เขามีกีฬาแบบไหน เขามีการแข่งยังไงนะคะ สวยมาก ขอจะพูดถึงเมืองว่าตอนนี้สวยมาก
มีแต่รถวินเทจ
รถวินเทจสวยมาก อุ้ยมี Mustang อ่ะ โคตรเท่ไม่ไหวแล้ว อ๋อ
ลูกทุ่งว่าเรา
มีความลูกทุ่งบ้านเรามากเฮ้ยจะเล่าให้ฟังยืนอยู่ตรงเนี้ยรอ Uber ใช่ปะสิ่งที่เรียนรู้ได้ก็คือใครเปิดลำโพงดังที่สุดเหมือนแบบเฮ้ยเฮ้ยกูแบบเท่
เร่งเครื่องด้วย
ไอเร่งเครื่องบ้านเราคือแหวะเนี่ยแต่ที่เนี้ยเสียงมันปืนปัง
โอ้ก็ตกใจนะเว้ย
ปัง ปังเนี่ยแล้วทุกคนที่ทำมาคนมันกรี๊ดแล้วทุกคนก็เหมือนแบบเปิดเพลงเสียงดัง
แต่ว่าฉันเห็นรถคันเดิมๆอ่ะขับวนนะเว้ย
ๆก็บอกว่ากำลังจะพูดว่าขับโชว์แม่เข้าใจปะหมดเลยปะ
อ๋อก็อย่างเฟอร์รารี่ก็มาจอดตรงนี้แล้วก็มีแบบมาแซงวินเทจก็มาจอดโชว์
เอออ่ะพี่ว่าคันเนี้ยเขาเห็นมาสองรอบแล้วอะ
เปิดมาทุน
ไอ้คันเนี้ยคันเบนซ์เนี่ยแล้วรถมันจะมีแต่ใหญ่ๆเนาะพี่เนาะแล้วล้อสูงๆคือใหญ่แบบหนีน้ำท่วมอ่ะเออ
ปลื้ม
เฮ้ย รถไส้กรอกมารับคาร์ดี้บือปะเนี่ยหรือมารับโจปื้มเฮ้ยอยากนั่งอ่ะแล้วอย่างเงี้ยคือต้องสั่งทำพิเศษใช่ปะพี่แอด
ใช่
เอออ่ะ อยู่ตรงเนี้ยหลากหลายเหตุการณ์
เดี๋ยวมีคนแบบปืนเครื่องตรงข้างๆพวกเราอ่ะเหม็นมากเลยเนาะ
ใช่
เหม็นแบบกลิ่นแบบ
ผู้หญิงก็กรี๊ดเพราะเสียงเหมือน
เครื่องในออกมา
<laughs> เครื่องในเลยเหรอโคตรฮาเนี่ยรถแบบสูงมากใช่ปะ
มันสุดๆเลยอ่ะ
เออเห็นปะเห็นปะไปแล้วทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ เช้านี้นะคะเรามาดูวัวนะคะเขาจะมาเดินตอน 11:30 กับ 4 โมง
ตอนนี้คนจะยืนรอล้อมรอบแล้วเดี๋ยวน้องวัวจะมา
มาแล้ว Cattle Drive นะคะเป็นการที่คาวบอยเขาเป็นคนคุมวัวอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเป็นโชว์ประจำเมืองนี้เลยเขาจะเดินประมาณ 5-10 นาทีนะคะไม่ได้เดินทั้งวันที่นี่นะคะเขามีฉายาว่า Where the West Begin คือที่เนี่ยเขายังคงความเป็น Old West อยู่ทั้ง Stockyard ทั้งมีการโชว์ทั้งเพลงที่ฟังหรือว่าทุกๆอย่างของเขานะคะคือเขายังคงวิถีแบบคาวบอยเขาอยู่นะคะก็เป็นอะไรที่แบบเจ๋งมากๆที่ปื้มได้มาเห็นอะไรแบบเนี้ยปื้มชอบมาก ร้านที่มีไฟนะคะคือร้านที่เราจะมากินข้าวเช้าวันนี้นะคะเปิดเที่ยงร้านนี้คนรีวิวเยอะเลย เป็นค็อกเทลอะไรก่อน
ร้านดินเนอร์เมนูแต่ว่าเราดูเป็นร้านเมนูได้นี่
โอ้ โอ้น่ากินมาก
ฟังร้อนๆเลยเนาะ
ใช่แล้วตอนแรกพี่แพทบอกจะกินเช็คแฉกปื้มบอกว่ากินที่ไทยก็ได้นะจ๊ะอันนี้คือกินที่ไหนได้ล่ะก็ต้องมากินอย่างนี้นะคะนี่ไก่น้องปื้มนะคะโคตรน่ากินอ่ะเขาโคตรชอบเลยอะไรอย่างเงี้ยอร่อยไหมคะ นี่ไก่เขา แหลก กุ้ง อูมามิกุ้งอร่อยมากเลยอ่ะเด้งดึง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 กุ้งยังลบอ่ะ ไก่อร่อยปื้มสั่งให้เขาแบบ seasoning ไปเลย อร่อยมากบอกเลยนะร้านเนี้ยใครมากินตามไม่ผิดหวังปกติแล้วว่าปื้มอ่ะจะชอบโรยเกลือพริกไทยเพิ่มเพราะว่าปื้มรู้สึกว่ามันไม่ถึงเครื่องแต่ว่าอันเนี้ยคือมันนัวแล้วมันอร่อยมากถ้าเกิดใครอยากมาลองกินเนื้ออะไรเงี้ยก็มาลองได้ที่เมืองนี้เนาะ เนื้ออร่อย
ร้านอื่นก็น่าจะอร่อย
อ๋อร้านอื่นเหรอ
น่าจะอร่อยหลายร้านลอง
แต่ร้านนี้ก็ได้รีวิวโอเคเลยนะ
Yo te voy a dar en el carrito boom boom. O vamos a hotel y yo rento un room. Anda apretadita y yo quebro el condón. Anda mojadita y ya viene zoom zoom. Hacemos chaca chaca con la boca.
อันนี้ก็เป็นร้าน Bootmaker นะคะ ย่านนี้ก็มีอะไรให้ดูทั้งย่านเลย มี Shake Shack ด้วยนะคะ Bootmaker เริ่มตั้งแต่ปี 1882 เขาทำมานานมากแล้วอ่ะ หอมเครื่องหนังเวอร์ อันนี้คือหนังนกกระจอกเทศค่ะ เพิ่งว่าเขาไป paint สีเอา ขนลุกว่ะ
เห็นนะขนลุกมีขนนั่ง
ฮะ
นก
โอ้ สวยมาก ทุกคนไอติมร้านชื่อว่าเมลดูเป็นร้านที่แบบคนมากินเนาะ
มันอยู่ข้างๆโรงแรมก็มีนะคือตรงแถวนั้นก็มีอีกอันหนึ่ง
นี่ร้านนั้นไงที่ปื้มบอกว่าตอนแรกปื้มจะมากินนะคะ 97 West วัววัว เฮ้ยวัวหรือม้าวะเนี่ย ม้ากับวัวผสมกัน ความจริงมันก็เหมือนเป็นเมืองแบบชมเมืองอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆเนาะ
คือจริงๆเท็กซัสมันต้องค่อนข้างร้อนมากๆแต่วันนี้มันยังมีลมแล้วก็ไม่มีแดด
จริงเหรอเท็กซัสต้องร้อนมากเลยใช่ปะ
ต้องร้อนนะร้อนมากๆเนี่ยเห็นปะร้านไอติมร้านน้ำแข็งใสไม่ขายดี
นี่ต้องมาถ่ายตรงนี้นะฮะ ดูบรรยากาศดิโคตรดีเลยอ่ะ ทุกคนดูดิตรงเนี้ยเราจะสามารถถ่ายวัวได้นะคะ แต่ปื้มไม่รู้ว่ากี่บาท นี่มี pony ride ด้วย
รู้แต่สงสารเขาให้ขี่แล้วมันเหมือนเป็นกลมๆปะเหมือนเป็นม้าหมุนอะใช่ปะ
เฮ้ย น้องอยู่นิ่งมากเลยอะ แอบสงสารวะ ยังไงละ
เป็นม้าหมุนเลยอะ
จริง อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเขาวงกตนะคะ น่ารักมากเลยอะไม่รู้ว่าเสียค่าเข้าเปล่า แล้วก็อุ้ยมาสแตงคันนี้แหละ ถูกต้องที่สุดเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นเหมือน shopping mall นะคะ
ขึ้นไปยืนดูวิวข้างบนได้
อ๋อ เสียคนละ8 เหรียญพี่แพท ไม่กล้าเล่นเพราะว่าเป็นคนโวยวายหรือวะ
ก็หลง
ใช่ปะนี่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 เขาก็จะมีให้ดูวิวนะคะว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องไปมุมไหนต่อ
ขึ้นไปได้ไหมไปลองข้างบน
ไม่เอาอ่ะ
ไปดิลองไปดิอยากรู้ว่าปื้มจะออกมาได้ไหม
ไม่ได้ปุ้มโวยวาย
เพราะว่าปื้มร้องไห้แล้วว่าใช้เวลากี่นาทีครึ่งชั่วโมงได้นะ
เยอะเยอะไม่งงนะเว้ย เขาทำไม่ได้อะเดี๋ยวเราจะไป Science Museum นะคะ มันจะมีโดมสวยๆ เหมือนที่ลาสเวกัส
เขาเรียกว่า Omni Theater
เออ ก็คืออยากไปลองดูแหละว่ามันเป็นยังไงบ้าง Science Museum ก็คืออยู่แถวๆคอนเสิร์ตด้วยไหม
ใช่
เออ ก็โอเค เพราะว่าเรามีเวลาเหลืออีกแค่ 2 ชั่วโมง เท่านั้นก่อนไปดูคอน อันนี้สถานที่จัดคอนนะคะ Dickies ที่แบบแบรนด์ Dickies อ่ะ เราก็เลยจะมาอันนี้ก่อน
เบอร์
Science and History นะคะ
มันคือ Omni Theater เหรอก็คือเป็น Science Museum แล้วก็เขาก็เหมือนกับว่าเมื่อก่อนมันจะเป็นโรงหนัง IMAX ตรงนี้ แต่เขาอะปรับปรุงจอแบบเหมือน sphere เหรอแบบ
เออ
Curve อะ
นี่ไง Omni Theater อันนี้ก็จะเป็น schedule ของวันนี้นะคะ รอบต่อไปน่าจะได้ดู T-Rex คือเขาแยกกันนะคะ ระหว่าง museum กับ Omni ปื้มอยากดูแค่ Omni นะคะ เพราะว่า museum เนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง แต่ Omni ก็ประมาณ 45 นาทีนะคะ ซึ่งปื้มจะดูรอบ2โมงครึ่งก็จะได้จบไม่เกิน3โมงครึ่งนะคะเผื่อทำนู่นทำนี่4โมงกว่าๆค่อยเดินไปตรงนู้น เพราะว่าชอบไปก่อนเวลา ไหนเขาให้ ticket ยังไงบ้างคะ เราดูรอบ T-Rex ก็คือเกลียดใครให้พูดว่า เฮ้ย หน้าตาเหมือนเล็บตีนไดโนเสาร์ เป็นคำด่าที่งงๆ แต่ว่าเจ็บมาก น่ารัก มีให้ซื้อด้วย ป๊อปคอร์นใดๆซื้อป๊อปคอร์นเรียบร้อยแล้วนะคะตื่นเต้นไหมอยากรู้ว่ามันสวยมากแค่ไหนพูดว่าสวยมาก รอบนี้เด็กๆ น่าจะเยอะ น่าจะกรี๊ดกัน เพราะว่าได้เห็นไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆ
แล้วเรื่องต่อไปคือเรื่องอะไรนะ
Orbit เป็นดาวๆ เป็นแบบการหมุนรอบดาวอะไรประมาณเนี้ย
เขาอยากดู
เราก็ชอบ T-Rex แต่เธอเป็นที่รักได้ปะ
เขาอุตส่าห์คิดแต่เขาไม่เล่น
เพราะเคยเล่นแล้วมันเป็นแบบนี้
อันเนี้ยทีเล็กนะ
แล้ว
แต่อันเนี้ยที่รัก
เฮ้ย เอาจริงๆ รับไม่ได้นะ
เฮ้ยเมื่อกี้ตัดทิ้งเขาไม่ได้เล่นนะเขากลัว รับไม่ได้ ตัดมันทิ้งนะ น่ากลัว
เขารู้ว่านายไม่เล่นเขาก็เลยเล่นแทนชอบให้เล่นมุกปะ
ได้ชอบ
ถ่ายรูปกัน
หมวกบางแสงหน้าไปหมดเลยนะ การเกเรมากไปปะ
ข่าวคุณปะ
ไม่
นี่คือที่นั่งนะคะปื้มพยายามมานั่งบนที่สุด เพราะเราจะได้เห็นให้ครบรอบทุกคนดูดิ นี่มันคือข้างบนแล้วก็ ไปต่ออีกไปต่ออีกเลิศเนาะ ภาพสวยมาก ดูเสร็จแล้วนะคะ หลายครั้งที่เราเห็นไดโนเสาร์เนี่ยมันเป็นแบบจำลองมานะคะ ที่นี่ก็จำลองมาแต่ว่าเขาจะเก็บไว้เมืองใหญ่ๆ เช่นนิวยอร์กชิคาโกหรือว่าพวกอังกฤษ แต่เขาก็ผสมผสมกับฟอสซิลด้วย เพราะว่าของจริงอ่ะมันจะเปราะบางแล้วก็แตกหักง่ายมากๆ แล้วก็หนัก
แต่เราอยากเห็นของจริง
เราก็อยากเห็นเนี่ยแต่ว่ามันก็คล้ายๆอย่างนี้แหละพี่แพทน้องปุ้มว่า
ใครมีเวลานะคะก็เข้า museum ก็ได้ก็ราคา 26 เหรียญแต่ว่าถ้าอยากดูหนังก็ 15 เหรียญหรือว่าซื้อคู่กันก็เป็นที่ 31 เหรียญก็ได้
ก็สนุกดีนะพี่แพทก็คือเปิดโลกแหละ
เปิดประสบการณ์ใหม่มันก็คือ
ดูหนังอ่ะ
หนังที่เขาสร้างขึ้นมาเลยแต่อยากลองเล่นนี้ป่ะ
พี่แพทเขาไม่เล่นเดี๋ยวคอนแทคเขาหลุด
แรงลมอ่ะ มันสุดยอดนะคือเขาให้ทดลองว่าความแรงของลมอ่ะ
มันจะแบบจากเบาๆแล้วก็กลายเป็นแรงเนาะ เฮ้ยเห็นกลัว เดินไปโคตรไกลเลย อยู่ตรงเนี้ย พรุ่งนี้เราไปไหนคะ
พรุ่งนี้เรา
ซานฟรานซิสโก
เมื่อวานเพิ่งบินมาใช่ไหม วันนี้ดูคอนพรุ่งนี้บินต่อแล้ว
จริง เดี๋ยวเราจะไปดูคุกอัลคาทราซที่เราอยากจะไปกันเนอะ
อยากไปมากรอบที่แล้วไปแต่ว่าอันนั้นเราเช่ารถเราก็เลยไม่ได้ข้ามไปดูเราไม่ได้จองล่วงหน้าทำไม่เป็นไงอันนี้จองล่วงหน้ามาเลยค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบอยากไปดูสุดๆ มาแล้วนะคะ sound check เริ่ม5:30นะคะ เราก็ต้องมาแลก wristband ก่อน staff ยืนแจกอย่างนี้เลยแบบทุกคน มาแล้วนะคะที่ Fort Worth นี่ต่อแถวกันอยู่ค่ะ รอเข้า
Pretty face card on 10. Body right, got her looking. My type, told him spin that then. I like what I like. I like what I like.
แค่นี้ มาค่ะมากินเบอร์เกอร์ที่ร้านชื่อว่าเจคนะคะ เป็นอาหารเช้าเบอร์เกอร์อะไรใดๆ นู่นโรงแรมปุ้มอยู่ตรงนี้เองก็คือเดินข้ามมาตึ๊ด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 ได้เลย bye วันนี้ออกสายกว่ากำหนด 1 ชั่วโมงแหละ เพราะว่ากว่าจะจัดของด้วย มันเหมือนแบบมาถึงก็ unpack pack unpack อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งขอบคุณกระเป๋าจัดระเบียบของเฮบอนนี่มาก ๆ ที่ทำให้ชีวิตปื้มดีขึ้น 300%นะคะ ปกติแล้วปื้มจะโยนปาแม่งไปเลย แต่อันนี้คือแบบว่าปื้มแบ่งเป็นเมืองเลยว่าเมืองนี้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 เราจะได้รู้เลยว่าเสื้อผ้าเราใช้แล้ว มันก็จะได้แพ็ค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 จบ เมนูครับนี่มีเบอร์เกอร์ด้วย รู้ป่ะมาที่เนี่ยท้องไส้ไม่ดีเลยอ่ะ ระบบขับถ่ายไม่จึ้งเลยแม่ เยอะมากพี่แพท หวานน้องแพทน่าชอบ
ก็ sweet potato อ่ะ
เบอร์เกอร์นะคะ อันนี้สั่งเป็น jalapeño นะคะ Jalapeno เพราะว่าตัว J ในภาษาสเปนตัว J จะออกเป็นตัว H เป็นพริกเม็กซิกันขนมปังเขามีให้เลือกว่าเราจะโรยซีสหรือเปล่าหรือเราไม่โรยก็ได้ อร่อยเนาะอร่อย คือพอมันมีฮาลาเปโญมันตัดเลี่ยน มันจะเผ็ดนิดนึง อยากกินอาหารไทยเนาะปักใต้ด่วนเลยตอนนี้ปักใต้
อันนี้ไหมล่ะ
please ที่เนี่ยมันไม่ได้มีกิจกรรมให้เราทำเยอะ มันอาจจะมีร้านคาเฟ่ร้านกาแฟดีๆ หรือว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าปื้มไม่ได้มีเวลาไป explore ปื้มก็เลยหาที่เที่ยวแถวๆที่พักปื้ม ซึ่งปื้มไปเจออันหนึ่ง มันชื่อว่า Water Garden มันฟรีแล้วมันก็สวยด้วยอ่ะ
เป็นสวนสาธารณะเหรอ
ใช่ แต่ที่นี่น่ารักเนาะหุ้ยสวนเขาแบบ พี่แพทดูดิ
แค่นี้เหรอ
แม่ไม่ใช่ อันนี้คือส่วนประกอบหนึ่งดูดิ
อ๋อ
มันหอมปะหอมคลอรีนเวอร์
ก็เหมือนสระว่ายน้ำเลยนะ
ไม่น่าใครจะไปเล่นนะนี่สวยไหมคะ น้องปื้มพามาสวยไหม แต่ละเมืองที่ไปเนี่ย อุตส่าห์หาเด็ดๆมาให้เลยทำไมมันสะอาดจัง ก็ดูโล่งๆ clean clean นี่นะ ตรงเมื่อกี้เขาเรียกว่า quiet pool โอเค
แต่ว่าอันเนี้ยถ้าดูใน Google Map ภาพมันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าที่คนรีวิวใน TikTok อะสวยนะคืออย่างเงี้ยเวลาจะไปไหนก็จะ search ว่ามีที่เที่ยวอะไรใน TikTok อย่างเงี้ยมันขึ้นมาเยอะมาก
เพราะว่าพวกปื้มอ่ะไม่ได้มีแผนกันขนาดนั้นอย่างที่
เฮ้ย
กระลอก นี่ทุกคนมันคือตรงนี้อ่ะ ถ้าคนที่เนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามาทำไมมันก็แค่นี้ปะแต่แบบไม่เคยเจออะไรแบบเนี้ยแม่ คนตอนที่ลงไปมีความเสียวรู้ปะแต่ว่าก็สวยอ่ะทุกคนแล้วก็มันรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูกอ่ะ สวยสวยมาก นี่มากินร้านนี้นะคะ Melt ดูขายดีมาก ก็เลยต้องมาหน่อยเพิ่มชิมก่อน ยังไม่โดน พี่แพท งั้นเขาเอาสตรอเบอรี่กับ salt lick นะ Okay, I go for strawberry and salt lick in cup, please. แต่เนื้อเขาแบบมีความเนื้ออยู่ข้างในด้วยนะ โอเค อร่อยนะสตรอเบอรี่เหมือนแบบ มันไม่ได้สตรอเบอรี่ อร่อยดี กินได้เพลินๆอ่ะ
ซาวลิกอร่อยมาก
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
เหมือนที่ไทยกิน Swensen's สมัยเด็กอะรสแอลมอนด์ praline อะแล้วมันเลิกผลิตไปแล้วอะ
หรอ
มันจะเป็นกลิ่นอย่างเงี้ยแล้วก็มีถั่วๆอะไรอย่างมันอร่อยมาก
จบเร็วเนาะเมืองเนี้ยปึ้มชอบไปตรง Stockyard มากกว่า มันแบบตื่นเต้นดีอะทุกคน ตั้งแต่ไปมาพี่คะชอบเมืองไหนสุดคะ
ถ้าโตรอนโตเนาะ
ปื้มชอบโตรอนโตกับชิคาโกปื้มรู้สึกว่าชิคาโกอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่เธอคือคนเมืองอ่ะ ตื่นขึ้นมาเจอตึกสูงที่สวยมากๆ แล้วแสงก็ดี อากาศก็ดี ส่วนโตรอนโตก็ทำให้ปื้มตื่นเต้นเหมือนกันนะ การที่ปื้มได้ไปเห็นน้ำตกไนแองการาส่วนเมืองนี้ปื้มว่ามันเป็นอะไรที่แบบมีเสน่ห์ละกัน rich in culture มีความคงไว้กับ culture แบบนั้นปื้ม respect นะ จบแล้วนะคะสำหรับ Fort Worth ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เพราะว่าปื้มก็ชอบมากๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะซานฟรานซิสโกรอเราอยู่ค่ะ เราจะไปคุกอัลคาทราซเป็นเหมือนเกาะห่างจากฝั่ง 2 กิโล เอาไว้ขังเดี่ยวบุคคลอันตราย เสียสติได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมืด คือนักโทษ 3 คนก็คือหนีไปได้ หนียังไงวะ ใช้แค่เสื้อคลุมฝนน่ะ เป็นคนสุดท้ายที่ยังมีชีวิตอยู่เพีย39 นะคะ เป็นที่ที่มีสิงโตทะเลร้านอาหารช้อปปิ้งของฝากวิวสวย เราจะไป The Palace of Fine Art เป็นเหมือนยุโรปใจกลางอเมริกา เป็นที่ที่สวยมากๆ สวยมาก Oh my god ซานฟราน